สำหรับคลิปนี้นะครับก็จะพามาดูวิธีการเปลี่ยนกระจกเลนส์กล้องตัว 12 Pro Max นะครับ สวัสดีครับจากร้าน MacUp นะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับก็จะพามาดูวิธีการเปลี่ยนกระจกเลนส์กล้องตัว 12 Pro Max นะครับตัวนี้เพิ่งแตกมาเลยนะครับ อันนี้หลุดออกเกือบหมดแล้วนะครับ เพราะว่าลูกค้ายังฝืนใช้งานอยู่นะครับ เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนการทำแล้วก็แกะกันเลยครับผม ตัวนี้นะครับลูกค้าฝืนใช้งานนะครับ ตัวฝุ่นค่อนข้างลงตัวกล้องเยอะพอสมควรเลยนะครับ ตัวนี้ก็ได้แจ้งลูกค้าก่อนแล้วนะครับว่า จะทำความสะอาดได้เท่าที่จะทำได้นะครับผมถ้าไม่งั้นก็ต้องเปลี่ยนตัว กล้องใหม่อย่างเดียวเลยนะครับ เพราะว่าตัวกล้องโดนน้ำยาไม่ได้นะครับผม ถ้าตัวกระจกเลนส์กล้องแตกนะครับ ก็แนะนำให้รีบเปลี่ยนนะครับผมเพราะว่าตัวกล้องอาจจะเสียหายได้ง่ายนะครับผมเพราะว่าโดนความชื้นโดนฝุ่นโดนน้ำนะครับ โอเคครับก็เรียบร้อยนะครับสำหรับการเปลี่ยนกระจกเลนส์นะครับ ตัวกล้องนะครับรุ่น iPhone 12 Pro Max นะครับผมวันนี้ก็สวยงามเหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวลองให้ดูนะครับใกล้ๆเลย ใสแจ๋วเหมือนเดิมนะครับ โอเคครับก็เรียบร้อยนะครับสำหรับลูกค้านะครับที่ทำตัวกระจกตัวเลนส์กล้องนะครับแตกนะครับทุกรุ่นนะครับทางร้านมีบริการรับเปลี่ยนนะครับ เฉพาะตัวกระจกเลนส์กล้องนะครับตั้งแต่รุ่น iPhone 7 Plus นะครับที่เป็นกล้องคู่ใหญ่ๆขึ้นมาหน่อยนะครับจนถึงรุ่น iPhone 12 Pro Max นะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ได้จบเพียงเท่านี้นะครับผม MacUp Studio ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับผม